ออกมาจาก ผู้นำหรือผู้ปกครอง นะครับเขาเป็นหนึ่งในนั้นแล้วศิษยาภิบาลของพระเยซูเนี่ยเราจำกันได้ไหม โพสต์นี้นะครับที่ผมโพสต์นานแล้วหลายปีแล้ว ศิษยาภิบาลของพระเยซู ขอให้เรารู้ไว้นะครับ ศิษยาภิบาล ที่พระเยซูเลือก ผู้เลี้ยงแกะของพระเยซูจริงๆเนี่ยมีลักษณะคุณสมบัติแบบไหน แล้วเรามาดูว่าทุกวันนี้ผู้นำศิษยาภิบาล เป็นเหมือนที่พระเยซู ตรัส เอาไว้ในพระคัมภีร์ไหม นะครับ มันรู้สึกว่าตัวจะเล็กไปไหม
ตั้งขยายหน่อย
โอเคโอเค ศิษยาภิบาลนะครับของพระเยซูนะฮะคุณรู้ไหมครับว่าศิษยาภิบาลเนี่ยมาจากคำว่าคนเลี้ยงแกะ เนี่ย ในหนึ่งในของประทาน <laughs> ในหนึ่งโครินธ์หรือว่าในพระคัมภีร์โรมนะครับบอกว่า ของประทานให้บางคน เอ่อเป็นผู้เลี้ยงนะครับเป็นผู้เลี้ยงแกะก็คือให้บางคนเป็นเป็นเนี่ย เป็นคนเลี้ยงแกะ อ่ะ ทำไมต้องให้เป็นคนเลี้ยงแกะ เพราะว่าพระเยซูมองพวกเราทุกคนว่าเป็นแกะ
เป็นแกะ
ครับทำไมพระเยซูไม่ไม่เปรียบเราเหมือนวัวเหมือนนกเหมือนไก่ เหมือนอะไรที่มันมันมันน่ารักหน่อย หรือว่าแกะแกะก็น่ารักดีเนาะแต่ว่าพระเยซูเลือกที่จะเรียกเรามองเราว่าเป็นแกะเนี่ยเพราะว่าแกะ
มีคุณมีคุณสมบัติ
มีจุดมีมีจุดอ่อน
ด้อย
ใช่มันสายตาสั้นเวลามันเดินไปกับเพื่อนนะมันต้องไปตาม ติดเลย
ฝูง
ถ้ามันไม่ตามฝูงมันก็จะหลงทางสายตาสั้นมองไม่เห็นไกลนะครับ อีกอย่างนะครับเวลามันกินเนี่ยมันกินมันจะถอนรากถอนโคนเลย ถ้าวัวกินหญ้าใช่ไหมมันกินมันมันมันเหลือราก ครับมันมีจุดที่ไม่ดีเยอะนะฮะพระเยซูก็เลยเปรียบเราเป็นแกะ ผู้เลี้ยงแกะ สองพัน ปีก่อนสวมเสื้อผ้าเก่าๆขาดๆไม่มีรองเท้าใส่ ไม้เท้าถุงหนังคือสมบัติติดตัวที่เขามีเพื่อคอยดูแลแกะ คนเลี้ยงแกะ สองพัน ปีก่อนไม่มีค่าอะไรเขาถูกมองเท่ากับพวกคนขอทาน นี่คือความหมายของคำว่าผู้เลี้ยงแกะในพระคัมภีร์ใหม่ เราเห็นนะครับ พระเจ้ามองศิษยาภิบาลนะครับมองผู้เลี้ยงแกะว่าไม่มีค่าอะไร นะครับ แล้วก็ไม่มีสมบัติติดตัวนะครับเราต้องเราต้องดูจุดนี้นะฮะ ขอพี่น้องบาสช่วยเลื่อนขึ้นไปหน่อยครับ คุณเป็นผู้เลี้ยงแกะชนิดไหนโอเค คนเลี้ยงแกะของพระเยซูนะครับจะเป็นแบบนี้เขายอมรับใช้ผู้อื่นพระเยซูตรัสว่าเรามาเพื่อรับใช้เราไม่ได้มาเพื่อให้ผู้อื่นรับใช้เรา นะครับเพราะฉะนั้นผู้เลี้ยงแกะ ผู้นำผู้ปกครองของพระเยซูเนี่ยต้องรับใช้พี่น้อง นะครับเมื่อเช้าขอบคุณพระเยซูที่ผมมีโอกาสได้เสิร์ฟพี่น้องบางคน มีพี่น้องบางคนเอาผลไม้ให้ผมนะครับก็ขอบคุณมากครับแล้วก็ผมก็เสิร์ฟต่อ ก็ได้กินด้วยครับ แต่ ไม่ใช่เพียงแต่เท่านั้นเราที่เป็นผู้รับใช้เรารับใช้ฝ่ายวิญญาณด้วย นะครับแล้วผู้รับใช้ฝ่ายวิญญาณผู้นำผู้เลี้ยงแกะศิษยาภิบาลเนี่ยเราล้างเท้าพี่น้อง ครับเมื่อวานนี้ผมล้างเท้าพี่น้องตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเท้าสะอาดไหมครับ
อ่า
ครับใจสะอาดเนาะ ได้รับการเปิดเผยได้รับการเปิดตามากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องผู้นำของคริสตจักรคุณสมบัติที่แท้จริงเนี่ยควรจะเป็นยังไง นะครับแล้วเราไม่รู้นะครับว่าพระเจ้าจะเลือกใครให้เป็นผู้นำ อาจจะเป็นเราก็ได้นะครับ พี่น้องชายพี่น้องหญิงไม่สำคัญนะฮะแต่พระเจ้าเลือกบางคนเอาไว้แล้วนะครับ เขาถ่อมถึงดินจริงๆ คำว่าถ่อมถึงดินเนี่ยคืออะไร มองตัวเองนะครับไม่มีค่า ไม่มีค่าอะไรเลย ถ้าคนที่มองตัวเองไม่มีค่าเนี่ยเขาชอบนั่งตรงไหน
นั่งข้างหลัง
ข้างหลัง เพื่ออยากกลับบ้านเร็ว
นั่งตรงไหนก็ได้นั่งตรงไหนก็ได้
นั่งตรงไหนก็ได้ง่ายๆสบายๆใส่เสื้อผ้าอะไรก็ได้ง่ายๆสบายๆนะครับเป็นคนที่ถ่อมเป็นคนที่ไม่ถือตัวนะฮะใครก็เข้าถึงได้
ก็ได้
พระเยซูเลือกที่จะมาอยู่มาบังเกิดที่ เบธเลเฮมเพราะว่าเป็นบ้านนอกนะครับแล้วก็ครอบครัวยากจนมากๆใช่ไหม ถ้าพระเยซูเกิดมาเป็นคนรวยนะครับเป็นเป็นอยู่ในตระกูลคุณหนูเนี่ย แล้วใครจะเข้าถึงได้ใช่ไหม นะครับ ศิษยาภิบาลผู้เลี้ยงแกะนะครับผู้นำของพระเยซูเขามองต่ำและไม่ต้องการเป็นใหญ่เหนือใคร เขาพร้อมที่จะสละชีพเพื่อแกะของพระเจ้า เขาสุภาพอ่อนน้อม พร้อมที่จะสละชีพเพื่อแกะของพระเจ้าทุกวันนี้ผู้นำนะครับกินแกะ
กินแกะกินแกะ
รังแกแกะ
กินแกะ
ไล่แกะ ประจานแกะใช่ไหม เฆี่ยนแกะใช่ ผู้นำของพระเจ้านะครับผู้เลี้ยงแกะเนี่ยเขาสุภาพอ่อนน้อม
แกะน่ากินแกะน่ากิน
นะครับคำพูดกิริยาอาการคุณสมบัติ เขารักในการที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับพี่น้อง นะครับเขามีความอดทนสูงมาก ภรรยาและลูกๆของเขารักเขามากโอเคส่วนคนเลี้ยงแกะที่ไม่ใช่ลักษณะที่พระเยซูกล่าวไว้อันนี้ผมไม่อยากพูดถึงนะครับแต่เราก็ต้องก็ต้องเรียนรู้นะฮะเขาชอบเป็นพระเอกเข้าใจไหมครับเป็นพระเอก ครับไม่ใช่พระเอกหนังนะไม่ใช่แบบ slow motion อะไรประมาณนั้นคือพระเอกเนี่ยคือชอบเด่นดังดีกว่าใครนะครับคือสปอตไลท์เนี่ยจะตามเข้าไปเข้าไปที่ไหนก็ต้องแบบคือคนมาหุ้มล้อมอะไร ประมาณนั้นนะครับ เขากำกับเกือบทุกเรื่อง ทุกสิ่งภายในคริสตจักร นะครับเขาจะวิ่งไปทำโน่นวิ่งไปทำนี่วิ่งมานำเพลงวิ่งมา ชวนพี่น้องอธิษฐานอะไรประมาณนั้นนะครับไม่ครับคือผู้เลี้ยงแกะผู้นำจะชอบให้คนอื่นมีบทบาทร่วมในคริสตจักรด้วยเขาทำงานรับใช้คริสตจักรและพี่น้องทั้งวันจนไม่มีเวลาให้ภรรยาและลูกๆลูกเมียเรียกเขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปชาวบ้านเรียกเขาบอกจะไปเดี๋ยวนี้ เราเคยเห็นกันใช่ไหมผู้นำแบบนี้ เยอะผมก็เคยเป็นนะครับใช่ ภรรยาและลูกๆรู้สึกเอื่อมระอาในตัวเขา อันนี้จริงนะครับ สำหรับผมมีเพื่อนหลายคนที่เป็นผู้นำที่เป็นศิษยาภิบาล ทั้งฝรั่ง ทั้งลาว ทั้งไทยนะครับ ปรากฏว่านี่คือจุดอ่อนของผู้นำที่อยู่อเมริกา ครับ ภรรยาลูกเบื่อมาก แต่พี่น้องในคริสตจักรรักมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาแสดงละครในคริสตจักร เขาทำตัวเป็นผู้แบบคือใส่ใจพี่น้อง โอ้ยเป็นยังไง อธิษฐานเผื่อนะ ภรรยาโทรเรียก เขาบอก เดี๋ยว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 รอเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ นะฮะ เขาล้มเหลวในการนำความสุขและความอบอุ่นเข้ามาในบ้าน แต่ประสบความสำเร็จในการช่วยคนโน้นคนนี้จนไม่มีเวลาพักผ่อน และเป็นที่เคารพนับถือท่ามกลางผู้คน เขาข่มเหงลูกแกะด้วยการเน้นต้องเชื่อฟัง ต้องถวายเยอะๆ ไม่งั้นพระเจ้าจะลงโทษ นะครับ เขาหนีเมื่อพบปัญหาหรือถูกข่มเหง เขาไม่ยอมรับว่าตัวเองก็อ่อนแอบกพร่องและต้องการพี่น้องเหมือนกันนะครับ สำหรับมนุษย์ <laughs> มนุษย์นะครับ ทุกคนอ่อนแอ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณจะเป็นผู้นำ ศิษยาภิบาล อาจารย์ ศาสนาจารย์ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ทุกคนมีจุดอ่อนนะฮะ ทุกคนต้องการเพื่อน ต้องการพี่น้อง พี่น้องต้องการทุกคน ใครก็ต้องการใครทั้งนั้น เพราะฉะนั้นพระกายของพระเยซูเที่ยงแท้เนี่ย พระเจ้าต้องการให้เราพึ่งกันและกัน ไม่ใช่ว่าเออจะเป็นพระเอกคนเดียว ใครก็มาปรึกษา อ๋อโอเค เราเก่งคนเดียว ประมาณนั้น ไม่นะครับ เราก็อ่อนแอเหมือนกันนะครับ ในอนาคตพระเจ้าเรียกเราให้เป็นผู้นำผู้รับใช้ผู้ปกครอง อย่าคิดว่าเราเก่ง เราต้องยอมรับว่าเราอ่อนแอ และต้องการพึ่งพี่น้องนะครับ ถาม ไม่ว่าจะเป็นผู้เลี้ยงหรือศิษยาภิบาล ท่านก็เป็นมนุษย์ค่ะ และการที่คริสเตียนไม่เหมือนคนอื่นนั้น เราจึงไม่ดูหมิ่นผู้รับใช้นะ มีคนมาต่อว่าผมนะครับ ตอนที่ผมโพสต์อันนี้ ผมก็เลยเอามาเพิ่มใส่ มาดูคำตอบกันนะครับ เราพูดถึงด้านลบของปัญหาหรือของผู้รับใช้เพื่อการศึกษาและเตือนสติ ไม่ใช่ เรื่องที่ผิด การดูหมิ่นผู้รับใช้คือการไปกล่าวหาเขาทั้งๆที่เขาไม่ได้ผิดอะไร หรือไปด่าว่าเขาแบบไม่มีเหตุผล นะครับ เราพูดถึงจุดอ่อนถึงปัญหาของคริสตจักรของถึงปัญหาของใครบางคน เพื่อการเรียนรู้ เพื่อเราจะไม่เป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ และเรานะครับที่อยู่เมืองไทยเนี่ยเราเน้นที่การไม่เอ่ยถึงชื่อ เพื่อไม่ให้เดือดร้อนถึงตัวเราเอง <laughs> และเพื่อเอ่อมันจะเป็นการที่ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ แต่ที่อเมริกานะ ที่อเมริกาเนี่ยเราพูดได้ มันเป็นประเทศที่แบบ freedom of speech นะครับ เราจะพูดอะไร เราจะว่าใครไม่เป็นไร <laughs> ไม่ไม่โดนฟ้องนะครับ ไม่ติดคุก โอเค เราจะกลับเข้าสู่บทเรียนนะฮะ นี่คือผู้นำของพระเจ้า ถ้าวันไหนที่พระเจ้าเลือกคุณ